Hytarott สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะมีอะไรที่อยากจะสื่อสารถึงคุณนะคะในช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนนี้ พลังงานแรนดอมนะคะผ่านเข้ามารับชมรับฟังในคลิปวิดีโอนี้สามารถเก็บรับพลังงานในสิ่งที่ดีได้ในทุกๆประการนะคะวันนี้ขออนุญาตใช้ไพ่พระพิฆเนศนะคะเรามาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารและอยากจะบอกอะไรกับคุณในช่วงระยะเวลา หนึ่งถึงสาม เดือนนี้นะเริ่มต้นกันเลยนะคะพลังงานของความเป็น The Fool ค่ะ The Fool นะคะมีโอกาสที่กำลังจะได้ทำตามความฝันเกิดขึ้นนะสิ่งใดที่คุณคิดปรารถนานะคะอาชีพในฝันหรือว่าสิ่งที่ปรารถนามานานกำลังมีโอกาสที่เราจะได้ความสำเร็จนะคะได้โอกาสดีๆได้มีโอกาสในการเริ่มต้นทำหลายท่านมีโอกาสสำหรับการเดินทางใครนะคะที่กำลังรอคอยเพื่อการเดินทางไปต่างประเทศหรือว่ารอคอยการทำอะไรบางอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับการเริ่มต้นใหม่การทำกิจการนะคะการค้าขายการเริ่มต้นทำในสิ่งใหม่ๆที่เรารู้สึกว่าเราชอบเราปรารถนาที่อยากจะทำมันบ่งบอกว่านะคะเป็นช่วงเวลาที่คุณมีโอกาสจะประสบความสำเร็จและมีโอกาสที่จะได้ลงมือทำกับสิ่งที่ปรารถนาเกิดขึ้น มีพลังงานของความเป็น The Moon นะคะ The Moon อะไรก็ตามนะคะความกังวลใจใดๆก็ตามหรือว่าการรอคอยข่าวดีการรอคอยอะไรก็ตามที่คุณกำลังรอคอยอยู่เนี่ยมันบ่งบอกว่าคุณกำลังจะได้รับข่าวดีสิ่งดีๆนะคะที่คุณตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทมาไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตามมันกำลังจะเจอกับแสงสว่างเจอกับความชัดเจนนะคะเจอกับจุดเปลี่ยนของชีวิตชีวิตกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี The Tower เนี่ยค่ะอะไรก็ตามที่ไม่ดีนะใครที่กำลังรอคอยเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยเป็นพลังงานที่ค่อนข้างโดดเด่นมากๆนะคะเพราะมันมีเกณฑ์ที่จะต้องได้อยู่ไกลบ้านนะได้อยู่ไกลจากที่เราเคยอยู่นะคะการย้ายบ้านย้ายที่อยู่อาศัย หรือนะคะในช่วงระยะเวลาสามเดือนนี้ใครกำลังนะติดต่อในการที่จะขายที่ดินอสังหาต่างๆนะคะมันบ่งบอกว่ากำลังจะประสบความสำเร็จนะคะมรดกทรัพย์สินที่ดินที่มีก็กำลังจะขายออกใครกำลังทำเรื่องของการซื้อบ้านนะคะการทำธุรการทำธุรกรรมเกี่ยวกับการสร้างบ้านนะคะการรีโนเวทต่อเติมมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นลงมือทำมีบ้านในฝันนะคะหรือว่ารอคอยเกี่ยวกับการทำธุรกรรมติดต่อเรื่องนะคะการซื้อบ้านซื้ออสังหาที่ดินเนี่ยจะได้รับการอนุมัติด้วยเช่นเดียวกันนะหรือใครนะคะกำลังรอคอยเกี่ยวกับเรื่องของการตัดสินใจออกจากงานเพื่อที่จะไปเริ่มต้นทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าออกจากที่ที่ทำอยู่ไปเดินตามความฝันก็มีแนวโน้มนะคะว่ากำลังจะสำเร็จนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จได้รับข่าวดีพลังงานแห่งความเป็น Judgment จริงๆเนี่ยนะ ใครที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ความโดดเด่นเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับนะต่างชาติต่างภาษานะคะแล้วก็เกี่ยวข้องกับออนไลน์ หรือใครกำลังที่จะค้าขายออนไลน์นะคะทำธุรกิจบนโลกออนไลน์นะก็บ่งบอกว่ากำลังจะมีความโดดเด่นด้วยเช่นเดียวกัน หรืออาจหมายถึงนะคะจะไปทำงานกับบริษัทต่างชาตินะคะ ต่างชาติญี่ปุ่นจีนนะคะ ฝรั่งอะไรก็ตามเนี่ยมันบ่งบอกว่าคุณนะคะจะได้ความสำเร็จได้โอกาสนะที่จะได้ทำงานร่วมกับต่างชาติ หรือว่าย้ายไปอยู่ในแหล่งที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวอยู่รายล้อมไปกับชาวต่างชาติเยอะๆนะคะ เป็นเช่นนั้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะ หรือทำออนไลน์ก็มีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์นะคะ มาจากต่างประเทศเงินนะคะ จากการทำอะไรก็ตามธุรกิจออนไลน์ที่มาจากต่างแดนด้วยเช่นเดียวกันนะ และจะมีชื่อเสียงด้วยนะคะ จะมีชื่อเสียง จะมีความโดดเด่น จะมีคนนับหน้าถือตา ยิ่งถ้าใครทำออนไลน์นะ บอกเลยว่านะคะ คุณกำลังจะปัง กำลังจะโดดเด่น กำลังจะถูกพูดถึง หรือหากกำลังทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับนะคะ งานที่จะต้องใช้ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ งานที่จะต้องไปพบเจอกับผู้คน การเจรจาการค้าขายนะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามเนี่ยก็โดดเด่นเช่นเดียวกันนะคะ ที่ช่วงเวลานี้มันจะสำเร็จแบบเกินคาดได้เกินเป้ามากๆ รวมไปถึงความรักก็โดดเด่นเช่นเดียวกันนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกว่าช่วงนี้เหนื่อยนิดนึงนะ เหนื่อยนิดนึงนะคะ มีพลังงานแห่งการเป็นนักสู้ขึ้นมานะคะ เป็นนักสู้อาจจะต้องนะคะ เผชิญกับเรื่องที่ยากแล้วก็ท้าทายหรือบางท่านนะ ใครกำลังที่จะสอบทำงานในสายงานข้าราชการนะคะ งานที่มียศมีตำแหน่งมีเครื่องแบบต่างๆเนี่ยมันจะมีจุดเปลี่ยนที่ดีนะคะ โอกาสที่จะได้สอบผ่านได้ทำตามความฝันได้หน้าที่ที่เราอยากทำ แต่ก็ต้องยอมรับอะค่ะว่าจะต้องสู้ จะต้องอดทน จะต้องฟันฝ่าอุปสรรคนะคะ กว่าที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยมันไม่ได้ง่ายนะ แล้วทุกอย่างมันมาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณนะ มันมาจากความสามารถของคุณ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ต้องเต็มที่แล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจ ช่วงนี้จะรู้สึกว่าเหนื่อย เหนื่อยมากกว่าช่วงเวลาที่ผ่านๆมา แต่ชีวิตคุณเนี่ยจะสนุกสนานมากขึ้นหรือบางท่านเนาะได้เปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยบางทีก็ต้องมีการเตรียมของนะคะ เตรียมของขนของย้ายของต่างๆนะคะ มันมีการเปลี่ยนแปลงนะ เพราะการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะต้องมีการปรับตัวนะคะ ซึ่งการปรับตัวกับสภาพแวดล้อมใหม่ๆนะ ก็อาจจะต้องใช้แรงกายแรงใจเพื่อทุ่มเทให้เราผ่านอุปสรรคตรงนั้นไปนะคะ แต่เดอะสตาร์ค่ะ คุณจะได้นะคะ พบเจอกับมิตรภาพใหม่ๆด้วยนะ สัญญา อ่า มิตรภาพใหม่เพื่อนฝูงใหม่ลูกค้าใหม่ๆนะคะ ใครทำธุรกิจส่วนตัวทำธุรกิจอะไรอยู่ก็ตามเนี่ยมันบ่งบอกว่าจะมีคนแปลกหน้าจะมีผู้คนใหม่ๆเข้ามาสนับสนุนกิจการของคุณนะ ยิ่งใครที่ทำออนไลน์นะคะ ก็บ่งบอกว่ากำลังจะมีผู้ติดตามใหม่ลูกค้ารายใหม่นะคะ ที่เขาจะรู้สึกศรัทธาในตัวคุณนะคะ หรือถ้าไปในสถานที่ใหม่ๆ ไปทำงานในที่ที่ใหม่นะคะ ก็บ่งบอกว่า ลูกน้องบริวารเจ้านายก็จะรักแล้วก็เอ็นดูนะคะ จะไม่ได้มีความโดดเดี่ยวนะอืมมันมีพลังงานของความเป็นเดวิลมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าทำอะไรที่มันผิดลู่ผิดทางนะคะ หรือถ้าทำอะไรแล้วเรารู้สึกว่ามันอาจจะทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการถูกกลั่นแกล้งนะ หรือว่าการถูกจับผิดนะคะ หรือว่าการที่เราเนี่ยอาจจะรู้สึกได้ถึงความไม่สบายใจเนาะ เพราะถ้าช่วงนี้ไปทำอะไรที่มันอาจจะผิดๆนิดนึง เทาๆนิดนึง มันบ่งบอกถึงการถูกจับตามองนะคะ เพราะฉะนั้นต้องดูดีๆ หรือใครที่จะทำงานนะคะ เดินทางไปทำงานต่างประเทศเนี่ยนะคะ มันอาจบ่งบอกถึงการที่คุณไปแล้วจะต้องไปอยู่กับความเสี่ยง จะต้องไปอยู่กับนะคะ งานที่อาจจะยังไม่มีเอกสารสัญญาในการทำงานอย่างเป็นทางการ หรือมีคู่แข่งนะคะ ในองค์กรในที่ทำงาน เพื่อนร่วมงานเนี่ยที่ก็มีการแข่งขันกันค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศเดินทางไปทำงานต่างแดนนะ ต้องระมัดระวังในเรื่องนี้นะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีผู้ไม่หวังดีนะคะ ที่จะเข้ามาทำให้คุณจะต้องเกิดปัญหา หรือเกิดความเสียหายเกิดขึ้นนะคะ อืม ถ้าไปแล้วไม่ถูกต้องก็ต้องระมัดระวังตัวด้วยนะ เพราะมันอาจจะ มีเหตุนะคะ ให้คุณเนี่ยต้องเหมือนต้องต้องสู้อะค่ะ ต้องสู้ ต้องดิ้นรน หรืออาจหมายถึงสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยปกปักรักษาคุ้มครองแหละ ให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัย แต่ว่าคุณก็อาจจะต้องสู้ ต้องเหนื่อยหน่อย คือโชคชะตามันไม่ได้เหมือนปูด้วยพรมแดงนะ เราจะต้องเป็นนักสู้นะคะ มีพลังงานของ The Wheel of Fortune มาค่ะ The Wheel of Fortune นะคะ กงล้อที่จะหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปข้างหน้านะ ความโชคดี โอกาสดีๆ สิ่งดีๆ ยังไงก็เกิดขึ้นสำหรับคุณ แต่จะบอกว่าใครที่เข้ามาฟังนะคะ จริงๆในดวงเนี้ย มันเกี่ยวข้องกับการเดินทาง การไม่ได้หยุดหยุดดีกับที่นะคะ การเกี่ยวข้องกับงานออนไลน์ เกี่ยวข้องกับการโยกย้ายถิ่นฐาน อืม ไปอยู่ต่างจังหวัด ไปอยู่ไกลบ้านเลย อะไรประมาณนี้ ถ้าได้ไปอยู่ไกลๆอ่ะ ไปอยู่ไกลบ้าน ไปอยู่ในเมืองหลวง ไปอยู่ในต่างจังหวัด ไปอยู่ในที่ที่เรารู้สึกว่าเราไม่เคยอยู่ตรงจุดๆนี้มาก่อนนะคะ มันจะเป็นพลังงานที่ช่วยส่งเสริมให้คุณเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้าเกิดขึ้น หรืออาจหมายถึงนะคะ ถ้าทำกิจการห้างร้านกำลังจะเปลี่ยนทำเล เปลี่ยนที่ที่ค้าขายนะคะ มันบ่งบอกว่าเราเนี่ยก็จะมีความโดดเด่นมากขึ้นนะ ได้ไปอยู่ในที่ที่เรารู้สึกว่ามันค้าขายดีขึ้น แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมีนะคะ คู่แข่งมีคนไม่ได้หวังดีกับคุณ มีคนจับตามองคุณนะ แต่ลูกค้าหรือว่าคนที่จะนำผลประโยชน์มาให้กับคุณเนี่ยก็รักและเอ็นดูคุณ เพียงแต่คู่แข่งนะคะ คู่แข่งเนี่ยก็อาจจะนำพาซึ่งความปวดหัวมาให้คุณได้เช่นเดียวกันนะ หรือใครที่จะสอบนะคะ สอบในหน่วยงานใดๆก็ตามไปทำงาน สอบเพื่อที่จะเข้าไปอยู่ในลำดับสำคัญมันก็มีบ้างสำหรับนะคะการถูกขัดแข้งขัดขานะหรือการเจอกับคู่แข่งที่ก็เก่งจริงๆอันนี้ก็ต้องยอมรับนะคะเพราะฉะนั้นต้องสู้นิดนึงนะต้องสู้ต้องสู้นะคะเพราะว่าพลังงาน Strength เนี่ยแปลว่าต้องสู้เท่านั้นถึงจะได้รับชัยชนะไม่ว่าจะเผชิญกับสถานการณ์ใดก็ตามให้คุณอดทนให้คุณสู้นะคะให้คุณใช้ความมุ่งมั่นพยายามว่ากว่าเราจะมีการเปลี่ยนแปลงมาถึงจุดๆนี้นะเพราะฉะนั้นสู้อีกนิดนึงนะคะความสำเร็จโอกาสดีๆก้าวก้าความก้าวหน้าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันรออยู่ข้างหน้าอยู่แล้วนะ ขอดูพลังงานของคุณอีกเพิ่มเติมนะเห็นไหมว่า Hangman Hangman เนี่ยคือความอดทน สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกว่าให้คุณเนี่ยอดทนถึงแม้ว่าคุณจะต้องเผชิญกับความยากลำบากใดๆก็ตามแต่กว่าชีวิตคุณจะมาถึงจุดๆนี้เนี่ยมันมาไกลเกินกว่าที่คุณจะถอยกลับแล้วเพราะฉะนั้นนะคะขอให้คุณอดทนอีกนิดนึงขอให้ทุนขอให้คุณนะคะปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ขอให้คุณเชื่อมั่นในความฝันและเป้าหมายในสิ่งที่คุณกำลังทำหากอยากได้บ้านอยากได้รถอยากได้อะไรก็ตามอยากได้เงินทองมากมายอยากมีทรัพย์สินมรดกอยากมีความมั่งคั่งมั่นคงนะคะเหนื่อยหน่อยทำงานหนักหน่อยสู้มากกว่าคนอื่นหน่อยทำเยอะกว่าคนอื่นหน่อยแต่ว่านะคะความสำเร็จเนี่ยไม่ทรยศความพยายามและอดทนของคุณแน่นอน Hangman ค่ะ Hangman รู้รู้ว่าคุณเหนื่อยรู้ว่าคุณสู้รู้ว่าคุณแบบพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คุณเนี่ยได้หลุดพ้นออกจากความยากลำบากบางท่านเนี่ยมาจากความยากลำบากบางท่านมาจากการติดลบ บางท่านมาจากความแรงกดดันนะคะสำหรับนะการเป็นที่พึ่งพาการเป็นเสาหลักหรือว่าเป็นคนเดียวที่จะนำพาซึ่งครอบครัวบริวารเนี่ยไปสู่นะคะ ชีวิตใหม่ได้นี่คือภาระภารกิจภาระและหน้าที่ที่คุณอาจจะต้องทำนะคะแต่คุณเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้จะทำอะไรแล้วมันไม่สำเร็จอ่ะอืมเห็นไหมว่า The Empress The Empress นะคะไพ่แม่ไพ่แห่งความอุดมสมบูรณ์ไพ่แห่งความเป็นหญิงที่มีความแข็งแกร่งนะแม่มีบุตรเนี่ยนะคะกว่าเราจะตั้งครรภ์กว่าเราจะรอคอยการเกิดของลูกเนี่ยเราต้องอดทนนิดนึงนะคะแต่ความสำเร็จความงดงามชีวิตใหม่มันจะเกิดขึ้นนะใครนะคะที่รอคอยเกี่ยวกับเรื่องของการมีบุตรมีบริวารรอมาเนิ่นนานนะคะพยายามแล้วพยายามเล่านะว่าเมื่อไหร่จะมีบุตรเมื่อไหร่จะสมหวังเนี่ยบอกเลยว่ามันถึงเวลาแล้วนะคะสำหรับการเกิดใหม่สิ่งใหม่ๆนะคะแล้วก็การสมหวังกับการมีบุตรจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณ หรือใครที่อาจจะมีบุตรมีบริวารแล้วแต่ว่าลูกเจ็บป่วยไม่แข็งแรงเราก็เหนื่อยเราก็สู้มานะคะมันก็บ่งบอกว่าหลังจากนี้ไปเขาจะเข้มเอ่อเขาจะเข้มแข็งเขาจะแข็งแรงเขาจะนะคะมีภูมิต้านทานที่ดีที่ทำให้คุณจะรู้สึกว่า มันคุ้มค่ากับความเหนื่อยที่คุณสู้ที่จะดูแลเขามานะจนวันนี้เขาประสบความสำเร็จแล้วก็ได้ดีมีความโชคดีในชีวิตเขา สำหรับบางท่านเนาะลูกก็อาจจะดื้อมาตลอดนะคะใครมีบุตรมีบริวารเนาะ ลูกก็ดื้อมาตลอดนะคะหรือพ่อแม่ใครก็ตามอะค่ะที่เรารักเราแคร์ดื้อกับเรามาโดยตลอดแต่คุณเป็นนักสู้อ่ะคุณเป็นนักสู้อยู่แล้วนะคะทุกอย่างมันต้องใช้เวลาในการรอคอยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกว่าความสำเร็จ นะคะสิ่งที่คุณทำเนี่ยยังไงนะประสบความสำเร็จความชื่นใจความอุดมสมบูรณ์นะคะการที่คุณจะรู้สึกว่าภูมิใจมากๆที่ตัวเองนะคะอดทนฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆในอดีตมาได้มันเกิดขึ้น ในปัญหาใดที่มันเป็นปัญหาที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นความทุกข์เป็นความทุกข์กายทุกข์ใจมาโดยตลอดนะมันกำลังจะสิ้นสุดหมดอุปสรรคหลุดพ้นหากมีหนี้มีสินนะคะต่อสู้ฝ่าฟันเพื่อที่จะหมดหนี้ทำงานเหน็ดเหนื่อยไม่ได้พักเนี่ยมันก็บ่งบอกว่านะใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้คุณกำลังจะได้รับข่าวดีแล้วค่ะคุณกำลังจะหมดหนี้หมดสินนะคะคุณกำลังจะหลุดพ้นออกจากความยากลำบากนะหรือใครที่อาจจะกำลังอยู่ในช่วงของการผ่อนบ้านนะคะกำลังผ่อนบ้านกำลังเหมือน นะคะส่งไฟแนนซ์บ้านเนี่ยมันก็บ่งบอกว่าเดี๋ยวกำลังจะหมดแล้วเนาะหมดงวดบ้านหมดงวดที่เราจะเป็นต้องจ่ายก็คือหมดหนี้หมดสินนั่นแหละอืมสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกว่าในช่วงเวลา หนึ่งถึงสาม เดือนนี้เห็นไหมว่า justice justice แปลว่าความยุติธรรมความแฟร์นะคะผลลัพธ์ที่ดีจะเกิดขึ้นสำหรับคุณการพบเจอกับคนที่ดีการพบเจอกับคนที่แฟร์แฟร์ค่ะการพบเจอกับคนที่ไม่เอาเปรียบคุณการพบเจอกับคนที่เขาเนี่ยมีขอบเขตมีความเกรงใจนะคะก็จะเข้ามาในชีวิตหรืออาจจะได้เกี่ยวข้องกับการทำสัญญาใครที่กำลังนะคะรอคอยงานประจำรอคอยการบรรจุจะได้เซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการนะคะจะได้มีความมั่นคงเกิดขึ้นหรือทำธุรกรรมใดก็ตามกำลังจะได้รับการอนุมัติหากกำลังเนี่ยคะมีคดีความก็กำลังจะได้รับความยุติธรรมเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะหรืออาจหมายถึงช่วงเนี้ยมันจะต้องได้เกี่ยวข้องนะคะกับเรื่องของนะการที่คุณอาจจะต้องมีการไปแจ้งความบ้างหรือว่าอาจจะต้องมีการนะคะ การเคลียร์เนาะการรับรู้ความจริงอะไรแบบนี้เกิดขึ้นด้วยนะคะอืม มีพลังงานของ The Magician นะ The Magician เนี่ยช่วงนี้ก็คือจะเป็นช่วงที่เราไม่ค่อยได้อยู่คนเดียวเนาะจะเป็นช่วงเวลาที่เป็นช่วงเวลาของสังคมนิดนึงนะคะจะได้เข้าสังคมเยอะมีผู้คนมากหน้าหลายตานะเข้ามาในชีวิตคุณได้รู้จักกับคนใหม่ๆได้รู้จักกับคนเก่งๆนะคะได้มีโอกาสเรียนรู้อะไรที่มันหลากหลายเนี่ยค่ะรู้มากขึ้นกว่าเดิมรู้เยอะขึ้นกว่าเดิมเป็นช่วงเวลาแห่งการที่คุณเนี่ยจะมีความรู้เพิ่มเติมมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะโชคดีก็คือจะนำพาคนเก่งๆเข้ามาสู่ชีวิตคุณหรือได้ไปทำงานร่วมกับคนเก่งๆได้เกี่ยวข้องกับคนที่ค่อนข้างนะคะมีชื่อเสียงนะ The Sun ค่ะ The Sun เนี่ยมันบ่งบอกอยู่แล้วว่าความสุขความสมหวังนะคะความสำเร็จยังไงก็เกิดขึ้นในชีวิตคุณนะการที่คุณกำลังจะได้พบเจอกับแสงสว่างดวงใหม่ของชีวิตเนี่ยเกิดขึ้นกับชีวิตนี้อย่างแน่นอน The Emperor นะคะความมั่นคง ความมั่นคงนะคะ หรือว่าอาจจะได้เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ การได้เกี่ยวข้องกับคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์นะคะ เกี่ยวข้องกับพวกต่างชาติ เกี่ยวข้องกับพวกข้าราชการนะคะ ค่อนข้างชัดเจนนะ The Hermit นะคะ บ่งบอกถึงการที่คุณจะได้มีความรู้ใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยที่มาจากผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าอาจจะมีโอกาสได้เรียนต่อ ถ้าไม่ได้แปลว่าเรียนต่อก็แปลว่าการที่คุณจะมีความรู้ที่มาจากครูพักลักจำจากคนที่เขามีความรู้จากคนที่เขามีประสบการณ์ จะเข้ามาส่งเสริมให้ชีวิตคุณเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้า The Chariot เนี่ยนะคะ เกี่ยวข้องกับต่างประเทศเนาะ อาจจะสามารถเรียนรู้ภาษาที่สอง ภาษาที่สามได้มากขึ้น หรือว่าเรียนรู้รูปแบบความคิดของคนที่เป็นคนต่างชาตินะคะ หรืออาจจะมีการเรียนรู้การฟัง YouTube การฟังอะไรก็ตามที่เป็นความคิดของคนที่เป็นคนเมืองนอกเมืองนานะ ว่าเขามีความคิดอย่างไร เป็นความคิดใหม่ๆ ทัศนคติใหม่ๆนะคะ กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณ Temperance นะคะ หลายท่านมีโอกาสสำหรับการเปลี่ยนแปลง การดูแลตัวเอง การรักษาสุขภาพตัวเอง การเปลี่ยนแปลงตัวเอง การออกมาลุกขึ้นเพื่อที่จะดูแลร่างกายจิตใจตัวเองอย่างเต็มที่เนาะ การนะคะ ไม่กินอะไรที่มันไม่ดีต่อร่างกาย หรือว่าการรักษาสุขภาพการออกกำลังกายอย่างจริงจังเกิดขึ้น พลังงาน The Lover นะคะ หากกำลังโสดอยู่กำลังจะมีกับความรัก อ่า จะกำลังจะมีความรักที่ดี ใครที่อาจจะเป็นสายที่ชอบคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนนี่ก็จะสมหวังด้วยเช่นเดียวกันนะคะ หรือว่ากำลังจะไปพบรักที่ต่างแดน ใครเดินทางไปทำงานเมืองนอกนะคะ จะได้เจอกับรักต่างแดนนะ อ่า ไปเจอกันที่นู่นนะคะ หรือว่านะ ก็อาจจะเจอกันจากทางโลกออนไลน์นะคะ คนต่างชาติที่ไปอยู่เมืองนอกเมืองนามาไปทำงานเมืองนอก อาจจะกลับมาแล้วก็มาได้พบรักกับคุณก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน มีพลังงานของ The World จริงๆมันมีพลังงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศสูงนะ นะคะ หรือว่าพลังงานแห่งการเดินทาง พลังงานแห่งการที่คุณจะได้พบเจอกับ connection ใหม่ๆนะคะ มีการสานสัมพันธ์กับผู้คนใหม่ๆ ผู้คนแปลกหน้า ซึ่งจะพาโอกาสดีๆมาสู่คุณ ไพ่พระนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครอง ให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยจากเรื่องที่ไม่ดีต่างๆนะคะ แล้วก็ไพ่พระเป็นบทสรุปเนี่ย อืม นะคะ The Hierophant นะคะ สิ่งที่คุณขอพร สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณสวดมนต์ไหว้พระขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซ้ำๆซ้ำๆนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนาเนี่ยกำลังจะสะท้อนความจริง ความสำเร็จสมหวังมาสู่ชีวิตคุณ ให้คุณได้รู้สึกว่าคุณมีความโชคดีในชีวิตนี้นะคะ มีแต่ความโชคดีเกิดขึ้นและทำดีได้ดีนะคะ แต่ถ้าหากทำผิดพลาด ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของความจริงที่มันอาจจะถูกเปิดเผยได้เพราะฉะนั้นนะคะ ไพ่พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอยู่เคียงข้างคุณ ทุกครั้งที่คุณขอพรนะคะ ทุกครั้งที่คุณสวดมนต์ไหว้พระหรือว่าแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ แผ่เมตตาให้กับชีวิตในช่วงอดีตชาติต่างๆ ในช่วงเวลาที่เคยทำมาหรือจะทำต่อไปเนี่ย ก็จะส่งผลบุญบารมีนะคะ เสริมวาสนาให้คุณเนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัยกับทุกๆเรื่อง จะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะคะ จะทำให้คุณจิตใจมั่นคงนะ ขอพรอะไรก็จะสมหวัง ถ้าจะต้องนะคะขอพรเพื่อที่จะทำสิ่งยากๆให้ผ่านพ้นไปก็ยังบ่งบอกว่าคุณก็จะได้รับข่าวดีนะคะแล้วคุณเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีศีลธรรมมีคุณธรรมกับการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะเป็นช่วงเวลาแห่งการมีความรู้ที่มากขึ้นกว่าเดิมเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีหลักการมีเหตุผลกับการใช้ชีวิตจะไม่ค่อยใช้ชีวิตแบบสเปะสปะนะคะเราจะใช้ชีวิตแบบมีความหวังมากขึ้นใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้มันมีแต่ความดีความเจริญก้าวหน้านะคะความสมหวังแล้วก็การถูกนะคะ ปกปักรักษาด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่เคียงข้างคุณนะหากมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราบูชากราบไหว้อยู่เป็นประจำให้ทำต่อไปนะคะเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้เนี่ยจะนะคะเสริมบุญบารมีให้คุณมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะแข่งบุญแข่งวาสนามันแข่งกันไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องลงมือทำเองเนาะ แล้วก็นะคะจะทำบุญจะทำอะไรก็ตามก็แล้วแต่ที่นะคะจะพิจารณาตามความศรัทธาตามแรงศรัทธาไม่ว่าจะที่ไหนที่ใดหรือไม่สะดวกในการทำบุญให้ใครนะคะก็อาจจะนะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับตัวเองทำบุญให้กับตัวเองนะคะเพื่อที่ว่าเราก็สะสมบุญไปนะคะโอเคค่ะวันนี้ยังไงก็ขอบพระคุณมากๆสำหรับการรับชมรับฟังแต่เพียงเท่านี้หากชอบนะคะในการอ่านไพ่หรือว่าชอบในการทำนายอย่างไรนะก็กดไลค์กด Subscribe หรือว่าติดตามมาไว้นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันในคลิปต่อๆไปด้วยสำหรับวันนี้นะคะรู้สึกว่าอยากดูดวงส่วนตัวอย่างไรก็กดนะคะติดตามกันเข้ามาได้นะมี ไลน์ Facebook Instagram นะคะหรือว่า ไลน์ แอด แอท Hytarott มีแอดด้วยนะหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยวันนี้สวัสดีค่ะ